เตือนรายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมแต่ดูผมเถอะนะขอร้อง
โอเคครับสวัสดีกันด้วยนะครับคนดูวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft EP ที่2มัน EP ที่1อาจจะไม่ได้รับความสนใจแบบล้นหลามสำหรับผมเลยนะเว้ย600กว่าวิวว่ะถ้าผมดูตอนเนี้ยแล้วก็38ไลค์โคตรเยอะเยอะที่สุดในวิดีโอกูแล้วก็วันเนี้ยผมว่าจะลงเหมืองก่อนเพราะว่าเหล็กเราจะหมดในบ้านเหล็กเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นด้วยแล้วก็ แผนที่ที่ผมไปเจอในซากเรืออ๋อนี่ตาถั่วแล้วกูนี่คือแผนที่ที่เราไปเจอตรงซากเรือจำได้ว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวผมว่าหลังจากเราลงถ้ำเสร็จเราจะไปหาพวกสมบัติกันมันต้องสนุกมากแน่เลยวะแต่ตอนนี้คนดูมาขุดเหล็กกับผมก่อนเอาสักชุดหนึ่งมั้งชุดหนึ่งน่าจะพอแล้วแหละคนดูผมรู้แล้วผมลืมอะไรคนดูลองดูดิว่าผมลืมอะไรผมให้เวลา3วิ ติ๊กตอกติ๊กตอก ใช่ครับผมลืมไฟ เฮ้ยนี่มันจะเป็นถ้ำใหม่ปะนี่ไงเจอแล้วถ่าน โอ๊ย เฮ้ยมาสิแม่มึง ห่วยมาทีนี้เราได้ไฟแล้วมาคนดูตอนนี้เราขุดถ่านได้ละ เฮ้ยกูตก <laughs> เฮีย โอ้ยมาเก็บของได้แล้วอาหารอยู่ไหนนี่ เหล็กผมมันไปตกตรงไหนวะเนี่ยดูเรา move on จากเหล็กเก่าดีกว่ามาแล้วแมงมุม แมงมุมขยุ้มหัวใจ ไอ้ กูตั้งป้อมนี่ป้อมกันบังกู ไม่เจอใช่ไหม ฮะเฮียแม่งเจอกูเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนแป๊บนึงบี้รีเลือดแป๊บ แม่งติดไฟตายเอาอยู่ในถ้ำนี่มึงจะโง่กันทุกคนไม่ได้นะเว้ยวายวายวายตายซะตายซะอย่านะ ใครมาวะมึงอีกแล้ว มาเก่งจริงๆเลยพวกมึงนี่ โอ้ยมึงอีกแล้ว เฮียเป็นไรกูอากวะเนี่ยหืมอุ้ยเจอเพชรอุ้ยแม็กเจอเพชรว่ะเจอ3อันด้วยไงรวยกูรวยแล้วผมเอาเพชรพวกนี้ไปทำ pickaxe เลยดีกว่าพอดีรีบใช้มันไม่ค่อยจะมีอะไรเลยมีแต่ไอ้เขียววายไม่โดนกูได้ไงวะเมื่อกี้เต็มหน้าจอกูเลยเจอเหมืองแล้วเหมืองไม้โอ้เจอเพชร เอาเพชรดีกว่า ไอ้แม็กนักขุดทองไว้เฮ้ยไหนว่าทองจะขุดให้หมดเลย ตอนนี้เหล็กเรามี9อันเองแม่งน้อยกว่าทองอีกจะไม่มีเหล็กให้ผมจริงเหรอเนี่ย นั่นไงเจอแล้วโอเคแล้วขุดเสร็จแล้วเราไปเหมืองนี้มันก็ใหญ่ใช้ได้นะ เฮ้ยเขียวอย่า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 เข้ามา มึงอีกแล้วกูเบื่อมึงเนี่ยเฮ้ย
อยากโดนเย็ดตูดใช่ไหมล่ะ
เสียงธนูอะไรมาลอยมาเต็มเลย อย่านะอย่านะอย่าเข้ามามีดาบ วายเอาตีกันเองเอาจังหวะนี้หนีดีกว่าอย่าเข้ามานะครับ ดูซิอุ้ยมีท็อตด้วย name tag แล้วก็เหล็กสวยงามเฮ้ยเจอเพชรอีกแล้ว EP นี้แม่งโคตรรวยเพชรเลยว่ะเฮ้ยคิดถูกจริงๆที่มาลงถ้ำเนี้ยตอนนี้เราต้องหาเหล็กให้ได้เยอะก่อนนะภารกิจเราคือจะมาหาเหล็กไม่ได้จะมาหาอะไรแบบนี้โอเคเหล็กเราได้21อันละอาหารผมก็ค่อนข้างที่จะขาดแคลนแล้วเดี๋ยวผมรีบหาเหล็กแล้วเรากลับบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวตายเอาไม่มีข้าวกินไหนดูซิขอตามทางไปเรื่อยๆก่อนนะเดี๋ยวดูซิตรงนี้มีอะไรเอ๊ะมีทางลงด้วย ลงไปเจอทองขุดทองต่อ ขุดทองเสร็จแล้ว
ไม่เจอกันนานนมโตขึ้นเป็นกอง
ว้ายเจอมึงอีกแล้วนี่ โอเคดีมาก โคตรเกลียดเลย skeleton กับ creeper เนี่ยยังสู้ด้วยยากสุดละ เป็นไรกู เอา หมันหน้าจริงๆเลยเอ้ยค้างคาวค้างคาว ตีไม่โดนช่างมันดีกว่า เฮ้ยเพชรเจออีกแล้วได้9 เม็ดแล้วอย่านะบี้บี้อย่า อีเวนี่ โอ้ยถึงพื้นดินสักทีโอเคท่านผู้ชมเราถึงพื้นดินแล้วซึ่งระหว่างทางผมเจอเพชรกับเหล็กเยอะมาก โอเคเราของเก็บอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะ เนื้อเผาเหล็กก่อนแล้วกันทองเก็บไว้ก่อนมาทาน4 5เดี๋ยวผมขอใช้ของเพชรเลยแล้วกันไหนๆก็ได้มาเหนื่อยมาแทบตายใช้หน่อยดีกว่าเดี๋ยวขอใช้ของเหล็กให้พังก่อนนะเดี๋ยวค่อยใช้ของเพชรมาคนดูถึงเวลาที่เราต้องไปหาแผนที่กันละขออนุญาตข้ามเรือก่อนแล้วกัน นี่ได้เรือละหวังว่าผมจะกลับบ้านถูกนะเว้ยผมไม่รู้มันต้องเริ่มจากตรงไหนเดี๋ยวผมเดินเดินไปก่อนแล้วกันตอนนี้เราได้เดินป่าเป็นเวลานานแล้วมันทำให้ผมรู้อย่างหนึ่งเว้ยว่าผมหลงทาง <laughs> เฮ้ยกลับบ้านตรงไหนวะอันนี้ไงเคยังกลับถูกนะผมว่านะคนดูผมว่าผมต้องหลงแน่เลยว่ะเดี๋ยวผมจะทำแผนที่กลับบ้านก่อนมันทำไงนะไอ้เปิดสมุดดูแม่งเลยนี่กระดาษผมต้องไปหาอะไรแดงๆอ่ะชื่ออะไรวะผมลืมชื่อว่ะ redstone นี่ไงเจอแล้วกดไปเยอะๆหน่อยแล้วกันเผื่อต้องใช้มาถึงบ้านละทำแผนที่กันดีกว่ามาครับนี้ดีกว่า นี่เข็มทิศแล้วก็ที่มันคราฟไงนะงี้ปะ <laughs> โอ้ยตายแล้วกูลืมไปหมดเลยเนี่ย นี่ไงได้แล้ว อ่าฮ่า ไปเราไปตามหาแผนที่ต่อดีกว่าเหมือนฟ้ามันจะมืดด้วยนะผมเลือกเวลาผิดมากเลยขอทำแลบในการเดินทางแล้วกันนะคนดูเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อกันไปใครทักมาวะเฮ้ย เฮ้ยคนดูผมเจอหมาผมอยากได้หมา ผมรอ skeleton เกิดแล้วกันรอหน่อยนะลูกพ่อเดี๋ยวพ่อมารับ นั่นไงเกิดแล้วมาไอ้เกลเอากระดูกมาให้กูซะดีๆยิงรัวชิบหายไม่ได้ด้วยโอ้ยซอมบี้มันเล่นกูเกือบตายเลยทำไมมันยากจังวะกว่าจะได้หมาสักตัวเนี่ยมึงไอ้เกลเอากระดูกมึงมาธนูแม่งปักหำกูไม่เป็นไรสงสัยแข็งแรงจัดอันเดียวได้ไหม พอเถอะอย่าเล่นตัว <laughs> กูจะตาย แม่งไล่กูทั้งหมาทั้งผีห่วย โอ้ยโอ้ยหมากูตีหมาอีก มาแล้วลูกพ่อ อย่าเล่นตัวเยอะนะ
ดูปากผมนะครับ คุย
มาผมหาได้อีก2อันละเอ้ยเจ้าหมาเอ้ยได้แล้วเขาตั้งชื่อแกว่าเจ้าป๊อปปี้ปี้ลูกพ่อตามพ่อมาทีนี้ผมก็จะมีเพื่อนร่วมเดินทางแล้วใช่ไหมป๊อปปี้ น่ารักจังเลยลูกพ่อ
1 hour later.
โอเคคนดูระหว่างทางผมเจอหมู่บ้านมีอะไรให้ปล้นหรือเปล่าไม่มีนะ คือมันจะเอากู มาดิเอามาเลยลูกพ่อเอามันกัดแม่ง มีหมาเนี่ยมันดีอย่างนี้นี่เอง ไอเกียวไม่กลัวหมางาบกระดูก แล้วมันฝรั่งด้วยเดี๋ยว EP หน้าเรามาทำฟาร์มกันดีกว่าคนดูหมู่บ้านนี้มันไม่มีอะไรให้ปล้นเลยผมว่าผมเดินทางต่อละผมมาเจอพวกหมู่บ้านร้างเดี๋ยวดูซิมันจะเหลืออะไรให้เราหรือเปล่าไหนไหนไหน อุ้ย emerald โคตรเยอะอันนี้ยังมีค่าอยู่ขอเก็บไปหน่อยละกัน แอปเปิล เยอะจัด มันล้างได้ไงวะสงสัยวะมันซอมบี้บุกงี้เหรอ ที่ปรุงยาเหมือนเมื่อกี้เห็นยามหล่นนะคิดเองเปล่าวะมันก็ยังปลูกข้าวทิ้งไว้นี่หว่า นี่ไงวายปล่อยให้อยู่นี่แหละ อุ้ยอุ้ยลูกพ่อลูกพ่ออย่าทำลูกกูก็ทำกับลูกกูอย่างนี้ได้ไงวะออกจะน่ารักขนาดนี้ หิวเลือดให้ลูกแล้วมันดูผมใกล้แล้วผมใกล้แล้วผมใกล้จะเจอสมบัติของผมแล้วให้ตาย ทีนี้กูจะเจอทางกลับบ้านหรือเปล่าวะมันให้เราเดินตามทางนี้ ใช่ตรงนี้เปล่าวะมีทางเดียวที่จะรู้คือเดินไป นี่ไงท่านผู้ชมขออนุญาตทำเป็น minimap นะนี่สะดวกขึ้นเยอะไม่ต้องมาบังหน้าจอใช่แน่แล้วนี่อะไรวะเนี่ยโอ้ลงใต้น้ำด้วย มีเรือก็ใช้เรือดีนะเราเรือมาอยู่ตรงนี้ใช่หรือไม่ไปอีกนิดนึง อีกนิด นี่แหละใช่แน่ สู้ชีวิตจังวะ มันต้องอยู่แถวนี้เหรอวะไอ้สมบัติเราอะ ไงบ๊อบบี้ลูกพ่อ มาอยู่เป็นเพื่อนพ่อเหรอ ยาวแน่เลยอะกับการขุดไอ้พวกเนี้ยแต่ไม่เป็นไรเราต้องได้ขอให้คุ้มนะเสียแรงขุดตั้งนานใช่ไหมป๊อปปี้ลูกพ่อ
ใช่ครับ
ดีมากน่ารักฝุดๆขออนุญาตไปดูกองทรายบนพื้นน้ำนะผมสงสัยตรงนั้นมาก <gasps> เดี๋ยวนะมันอยู่ตรงนี้กูขุดไปทำไมอ่ะเฮ้ยโหดูกูขุดชิบหายไม่อยู่แค่ตรงนี้ว้าวโอ้โคตรดีอ่ะของไม่โคตรเยอะแต่ผมเอากลับไม่หมดไงจะตายแล้วกูนี่คืออะไรลูกอมเหรอ ขึ้นก่อนขึ้นก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไหนคนดู มีลูกอมด้วย Heartbeat ไม่ใช่ Heart of the Sea หัวใจทะเลเหรอมันเอาไว้ทำอะไรวะคนดูคนไหนรู้ก็ช่วยบอกผมหน่อยนะตอนนี้ผมจะตายแล้ว โอ๊ย
1 hour later.
ผมถึงแล้วคนดูไม่น่าฝืนเลยแม่งเนี่ยผมชอบฝืนหายใจไม่ออกก็ยังจะอยู่สงสัยหิวโอเคครบแล้วคิดว่าครบแล้วมั้งคนดูเรากลับบ้านกันดีกว่า ถึงบ้านที่แสนอบอุ่น โอเคครับคนดูตอนนี้เราถึงบ้านแล้วสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำคลิปต่อไปวันนี้ก็เจอกันครับ See you again ไปละ
1 hour later.
โอ้ยลูกพ่อพ่อลืมลูกได้ไงเนี่ยพ่อขอโทษพ่อมารับแล้วนะ อะไรอะไม่คุยกับพ่อเลยเหรองอนหนอลูกพ่ออย่าหันหน้าหนีพ่อโอเคเรากลับบ้านกัน